อืมเรากลับมาอยู่บนเส้นทางการเดินทางนะครับ วันนี้ผม มีอะไรทุกคนได้เห็นได้ชมนะครับ คันหน้า ซี เอฟ ตัว L ครับ อย่างเท่เลยอะ ดูแล้วดูแล้วพี่เขาน่าจะเอาไปคล้ายๆกับว่า แหมน่าจะไปลองสนามไปพวก แข่งอะไรประมาณเนี้ยดูแล้วนะทรงใช่เลยนะ คงไม่ใช่สายทัวริงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูดีกว่าเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับพี่เขานะผมก็ไม่รู้จักหรอกพี่เป็นใคร แต่ถ้าเกิดเจอคอเดียวกันบอกว่าไหมแนวเรื่อยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจัดนะครับนะรอชมว่าจะเป็นจะได้นะครับนี่สวยมากครับตัว F ซี เอฟ ตัว L อ๋อเดี๋ยวตามเขาไปนะไม่รู้ว่าจะไปไหน ต้องจัด เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้องก่อนผมตามมาเจอนะครับวันนี้ก็คือมีการแข่งขันที่นางแลไนหรือว่ามาลิไข่ที่ผมมากับลุงเด่นครับเพราะครั้งที่แล้วครับ ก็จะเป็นรถแข่งมากมายเลยนะครับอันนี้ผมมากับพี่เขาครับโดยความบังเอิญนะเพราะว่าผมเห็นเออพี่เขามาก็เห็นว่าเห็นว่าเป็น CRF กับตัว L สวยก็เลยตามพี่เขามาพี่เขาบอกว่าได้เลยพี่ก็จะมีทีมอีกสองคันนะครับมารอนี่แต่จริงๆจะมีพวกยามาฮ่าพวกไอเนี่ยคาวาเต็มเลย เยอะมากเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับนะ ก็เขาลองเครื่องกันแต่ว่าน่าจะมีผมอยู่หนึ่งในนั้นต้องมีต้องมีผมแน่ๆเลยเดี๋ยวพี่เขาจะเอารถมอเตอร์ไซค์ลงระหว่างนี้ไปดูรถเขามีก่อนนะ
ก็ไอ้แฟนผมเข้าห้องน้ำอยู่
นี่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 เห็นไหม คาวาคาวา พี่เดี๋ยวพี่จอดนี่ป่ะครับจอดนี่เลยใช่ไหมครับ
จอดนี่เลย
ได้ได้จะเอารถลงยังเดี๋ยวรอเพื่อน
เดี๋ยวไปสมัครก่อน
เอาต้องสมัครก่อนนะปาโทอ่าโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดู
ไม่งั้นมันได้ออกไอ้ทีหลัง
อ๋อคือคือการสมัครนี่คือแค่มาลงชื่อก็ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ผมต้องสมัครโอเพน
อ๋อ
ถ้าถ้าสมัครก่อนก็ออกก่อน
อ๋อสมัครก่อนเอาก่อนอ่านะอนาคตเราจะมาแข่ง
ถ้าสมัครตอนท้ายๆเราได้ออกทีหลัง
<laughs> อ๋อตอนก่อนลงก่อนนะอ่าเดี๋ยวไปดู
ไม่งั้นรถมันจะติด
ครับครับ เขาจับเวลาหรือว่าไงพี่เวลาเนี้ย
จับเวลาครับ
อ๋อจับเวลาแข่งกับตัวเองนะอ่ะโถอย่างเรื่องแบบนี้เราชอบเราก็เซียนอยู่ <laughs> เซียนหรือเซียนไม่รู้ครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นเซียนมากกว่าสำหรับผม
เดี๋ยวขอไปสมัครก่อน
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมตามไปนะ นี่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 จำไว้ ไปดูรถดูรถนี่นี่ ยามาฮ่า ยามาฮ่าเยอะครับตัวแรงแล้วก็ราคาเบาอยู่นะครับเนี่ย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 ลองดูโอ้เป็นรถคล้ายๆแบบรถดอยก็มีนะแบบว่ารถสองจังหวะนี่เห็นไหม ไม่มีใครรู้จักอันแน่ทัวร์เลยอ่ะดูดิ คนออกจากหน้าตาดีอย่างเงี้ยไม่มีใครรู้จักเลย <laughs> พูดเล่นนะครับลองดูลองดูลองดูรถดูรถดูรถนะเดี๋ยวแม่ฮ่องสอนอ่ะเดี๋ยวไปนะครับแล้วก็จะมีเชียงเชียงดาวก็เดี๋ยวอาจจะมีครับโอ้เพลงดังเดี๋ยวจะไปดูตรงที่เขาแบบ เป็นเป็นซุ้มรถอ่ะ เป็นคันก็แต่งมาเลยสุดๆเลยนะ นี่อืม คึกคืนมากเลย นี่ถ้าผมไปอยู่บนโพเดียมนี่ทุกคนจะตกใจนะนี่นี่เขามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เลยเห็นไหมดูนี่เห็นไหมนี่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 โอ้โห คือแต่งมาไม่ใช่ touring นะแต่งมาเพื่อแข่งจริงๆโอ้โหแต่ว่าแต่งสวยนะลายชอบลายมากเลยดูลายไว้ก่อนดูลายไว้ก่อนดูแล้วดูยางดูยางโอ้เนาะ ยางจากผมนี่เด็กไปเลยนะแล้วแล้วเราดูล้อนี่โอ้เนาะ ดูท่อนี่ตีมาใหม่ครับนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมแจ๋วมากเลยโอ้ดูดู มีกันแท้งด้วยเห็นไหม อย่างนี้ ไม่รู้ฝีมือตัวเองจะถึงหรือเปล่านะ <laughs> มีคนจะส่งผมผมไปผมไปแข่งอยู่นะจะบอกฟังคือเอาเอาหล่อไว้ก่อนไงไม่ไม่เน้นแล้วของไม่ไม่เน้นตำแหน่งไงแต่ว่าเอาหล่อไว้ก่อน อย่างนี้ก็ดูดีนะเนี่ยเบาดี อืมอย่างนี้อย่างนี้ได้อยู่ เดี๋ยวให้ลูกเด่นขับคันนี้ก็แล้วกัน <laughs> เล็กดิโอ้ยคันนี้ก็ดูสวยครับสติกเกอร์ดู อ๋อโธ่ ชุดมีพร้อมครับแต่ว่ารถไม่มีครับตอนนี้รถไม่อยู่กับตัว ดูด้วยนะครับสวัสดีครับ ลงแข่งเข่าด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่
แข่งแข่งด้วยเนาะ
ได้อย่างเงี้ยเลย
อ๋อนะ วิ่งวิ่งวิ่งวนทางเส้นบ้านลิไข่ใช่ไหม
ครับ
ออกไปบ้านไอ้โมเอ่อบ้านอะไรนะอาสามหลังอะไรนะบ้านมงอาคาสามหลังปะ
แน่ใจนะ
รอบรอบเขานะนะ
ครับ
โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากแม่ไอ้นี่มันได้ครับ
ไม่อายเนาะโอ้หนุ่มไม่อายมาแข่งรถนี่นะ
ครับ
อีหน่อยต้องมีหนุ่มนครถมอยู่ในเนี้ย
แน่นอน
<laughs> อยากจะแข่งเหมือนกันละกลัวไปหกล้มกลางทางไม่มีคนช่วยยกรถ <laughs> อันนี้เป็นตัวไหนนะ
แล้วตัวเก่าอ่ะ
ซี เอฟ แอล สองร้อยใช่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบนะ เออโทษทีครับนี่ซี
ก่อน หลังหลังเปลี่ยนสามร้อยออกแล้ว
เอฟ เอ่อสามร้อยออกเลยพี่จะโกรธมากเลยพี่พี่เพิ่งซื้อสองร้อยห้าสิบไปเนี่ย <laughs> โอ้ดูบรรยากาศดีบรรยากาศดีเดี๋ยวโอ้โหดูไปนู้นคอยลงทะเบียนตรงนู้น ลงลงทะเบียนยังครับเนี่ย
ลงยังไม่ได้ลง
เออแล้วแล้วมาแต่กี่โมงครับเนี่ยมามาเมื่อวานหรือมาเมื่อเช้า
ผมลงแล้ว มาเมื่อเช้า
อ๋อเนาะ เอาแต่ว่าเอาใส่รถยนต์มาเนาะ
ครับ
โอ้เนาะถ้าเป็นตัวแบบนี้ได้เนาะโอ้โหดูท่อเธอสวยหมดเลย นะดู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 โอ้นี่นี่นี่ดูค่ายนี้ก็มาเป็นทีมนะดูเสื้อทีม เยอะมากครับไอตัวคาวาจะเยอะจริงๆเลยแหม เดี๋ยวเดี๋ยวใคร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 อยากมาเป็นทีมเดียวกับผมเอ่อลงลงชื่อไว้นะครับนะ เอ่อคือจองจองจองที่โลไว้ก่อนนะครับจองที่หนึ่งไม่จองทีมเราต้องจองที่โล แต่ว่าขอให้ชุดสวยไว้ก่อนนะครับ <laughs> เราแค่มาดูลายก่อน <laughs> ลายสติกเกอร์ชุดพอ <laughs> คือปกติไปแข่งที่ไหนไหมครับเนี่ย
มีหลายที่นะเชียงใหม่
เออนะ เชียงใหม่นะเชียงดาวได้อยู่เนาะ
ได้
โอเคนะผมว่าพี่ไปเดินไปดูของกินอยู่นะ
ครับ
เฮ้ยอ่าโอเครับสมัครอ่าทีมงานผมนะครับ ขอสักห้าคันไม่ไม่เกินครับจองที่โลไว้ครับ <laughs> ถ้ามากับผมจองที่โล โอ้ยมีส้มตำด้วยว่ะงานนี้ นี่ นุ่นเขาไปสมัครกับตรงนู้นครับ นะโอ้ อ๋อครับ
สวัสดีครับ
ดูดูหน่อยสวัสดีครับ
ส้มตำยำระเบิดครับผม
ส้มตำจะระเบิดพี่นะ
ครับผม
ขายทุกงานหรือว่าขายเฉพาะงานนี้
ขายทุกงานครับแข่งด้วยขายด้วย
อ๋อ โอเค แข่งด้วยขายด้วยนะไม่ธรรมดา
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ เออมีงานมอเตอร์คอร์สพี่เขามาแข่งด้วยนะคือเป็นกิจกรรมไงแล้วก็แบบว่าไงว่าบางทีคนพาแม่บ้านมาเงี้ยเออแม่บ้านไม่ได้ไปทำอะไรก็ มานั่งปิกนิกซะเลยเพราะบางทีก็เป็นที่เที่ยวอย่างเงี้ยก็คือเป็นที่อ่าเป็นน้ำตกนะครับก็ปกติเขาจะมีร้านค้าอะไรนะคือแบบมาตั้งแล้วก็ให้คนมามาเที่ยวมาเล่นเงี้ยอ่าผมก็เคยมากับน้องแป้งอยู่มากินข้าวมีอะไรเงี้ยตามเนี้ยนะครับเห็นไหม โอ้โหมีอาสาสมัครเต็มเลยนะเอาไปดูร้านค้ามาดีกว่าเยอะมากนู่นนะครับเขาลงดูดูดูเขาลงเขาลง เขาลงสมัครโอ้คนเยอะมากนะ โอเคนะเดี๋ยวถ้าเกิดคนสมัครประมาณสองร้อย สองร้อยสองคนผมจองตำแหน่งที่สองร้อยสามคนดีกว่าเผื่อไปไม่ถึงเส้นชัยครับ เผื่อมีคนมาช่วยเข็นเอารถออกกันนะครับเพราะว่ารถมันหนัก โอ้เป็นระบบตรงคอมพิวเตอร์เลยนะ นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอารถลงกับพี่เขานะ CRF คันเมื่อกี้นะ ก็ คุยกันแล้วนะครับนะ คือแต่งชุดหล่อๆได้นะแต่ว่าจะไปแข่งเนี่ยยังไม่ได้นะฝีมือยังไม่ถึงนะ อ่ะดูบรรยากาศไว้อนาคตอันนี้เธอจะมาเป็นหนึ่งใน ในในตัวแทนของช่องนะครับนะใครสนใจ inbox มานะครับแต่ว่ามีมีมีเกจิหลายท่านครับดึงหวยเป็นทีมงานแล้วนะผมบอกว่าเดี๋ยวเราขอขอให้ผมฝึกอีกประมาณสักปีนึงแต่ผมจะมาเป็นทีมงานอ่าผมจะเป็นนักแข่งด้วยแหละเพราะผมชอบ <laughs> อ่ะโอเคไป ขายอะไรวะเนี่ย อ๋อของขายของขายอ่ะเดินมันก่อนเป็นโรงอาหารเว้ย คันนี้ยังแข่งเลยดูดิ คันน้อยเนี่ย ป้าโท คันน้อยยังมีเลยอ่ะ อันนี้ทัวร์ขายขี้หน้าแล้วงานนี้ <laughs> คันมาเริ่มไปมาแข่งคันน้อยยังมาแข่งเลย อ่ะไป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 ดูบรรยากาศต่อ
หารถนอนมาสิ ค่อยมีคนอยู่
ฟังเสียงฟังเสียง ว้าโทแน่นมากมันมันมันนี่คือมันมันพร้อมหรือยังเนี่ยที่ที่จะลงเนี่ย
พร้อม
พร้อมพร้อมแล้วนะ
ครับ ผมไม่พร้อม
<laughs> พร้อมแล้วนะ
ไม่พร้อม
มั่นใจนะไม่ดับกลางป่าเอาแล้วเว้ยไปแซวนักแข่งจะโดนแน่เลย <laughs> วันนี้ทีมมากี่คนครับเนี่ย
คนเดียว
คนเดียวเลยนะเอ้ยนั่นแหละเหมือนพี่แหละอนาคตมาคนเดียวงี้แหละไม่มีคนมาด้วยเพราะเขากลัวได้ที่โล <laughs> อ่านะโอเค แจ๋วแจ๋วครับอ๋อมาคนเดียวได้เป็นไงอ่ะอ่ะไปเดี๋ยวไปเอารถลงกันนะครับ ว้าโท ไปละไปลองละ โอ้โหรถเยอะมากครับ รถทยอยเข้ามาเต็มเลยอ่ะ แต่ไม่เอาลงเลยอ่ะ ไปลงทะเบียนกันเต็มเลยครับ รถได้แบบนี้เขาก็มาแข่งกันไหมได้หมดได้หมด โอ้เนาะ โอ้โหแล้วเราไปขวางทางกันหรือเปล่าวะเนี่ย ไปใกล้ๆซุ้มซุ้มนั้นด้วย มาเป็นทีม โอ้โห ฟังเสียงแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้เลย <laughs> จองที่โลนะครับถ้าผมมานี่ โอ้โห ตอนออกแล้วแหละออกไม่ถูกแน่ พอจะแข่งเราก็ไปแล้ว โอ้โหรถเยอะมากๆเลยครับไม่มีที่จอด เรามีคนรู้จักแล้วโอ้โหบอกแล้วคนหน้าตาดียังไม่มีคนรู้จักได้ไงอ่ะ อยากจะทักจะทักทักยาวๆทักพี่คุยยาวเลยนะ โอ้ฟังเสียงครับ ไปดูตรงนู้นดีกว่า ไม่ใกล้รถผมเลยแหมมันแบบว่าไงอ่ะเร้าใจมากเลยอ่ะ ไปดูไปดู ว่าไปดีกว่ามันไม่ต้องเอารถลงเพราะคนเกะกะเขามากกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปถอยรถเอารถ ไม่มีที่จอดแล้วนี่ดูค่ายนี้ดูค่ายนี้ อะไรวะเจดีเจดีอะไรเจดีอะเจดีอะ เออขอดูหน่อยนะครับโอ้ยนี่ครับเป็นทีมเป็นทีม ชุดพร้อม มีตัวล็อกล้อข้างหลังด้วยนะมา สายดันดอย สายดันดอย
ครับ
สวัสดีครับพี่ อ้าว
เอฟ ซี ครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
ติดตามอยู่
ไม่ลงแข่งกับเขาเนี่ยลงลงไหมครับ
ลงลงลงก็จะติดก็จะติด <laughs> ไอ้ลุงเด่นไปนะ
ลงแล้วนะ อะไร ลุงเด่นไม่มาครับลุงเด่นไปหาสาวนะครับปล่อยผมมาดูดูรถแข่งคนเดียว
แค่แหละ
ครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอ้แรงเนาะ อ่าเดี๋ยวต้องหาที่กลับรถรอแล้วครับเราไม่มีที่กลับรถนะครับ นี่น่าจะเป็น เจ เอฟ ตัว แอล อย่างนี้เขาเขามีจำกัดรุ่นไหมครับหรือว่าเขาแบบได้หมดเลยหรือว่า
มันลงลงได้หลายรุ่นครับ
คือเขาจะมีรุ่นของแต่ละรุ่นด้วยใช่ไหมพี่อ๋อแบบแบบ
ครับ รุ่นอายุ รุ่น open รุ่นอายุ
open อายุ
อ่า แล้วก็รุ่นเที่ยวเที่ยวดอยอะไรเงี้ย
เที่ยวดอยนะอ๋อ ประมาณนั้นนะเออดีไหม ไปแล้วอ้าว แล้วก็มีคนรู้จักแล้ว รอดแล้วโอ้โห อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่มาเลย ไม่จะเบิ้ลมากชุดแข่งอยู่ในรถอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวยืมรถแฟนคลับแล้วแข่งเลยอย่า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 เบิ้ลมากอย่าอย่า <laughs> โถมากับใครดูดิฮะเดี๋ยวชุดแข่งในรถพร้อมเดี๋ยวยืมรถใครสักคันก็จัดเลยนะ อ่ายิ่งเซียนอยู่พังนี้ สวัสดีครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี เจอ เอฟ ซี
อ๋อขอบคุณครับเอ้าเป็นช่างภาพว่าไงครับเนี่ยขอทานหน่อยนะครับ
อ๋อผม ผมก็
หรือมาแข่งครับเนี่ย
มาแข่งด้วยครับ
ป้าโทษเป็นช่างภาพด้วยแข่งด้วยแล้วทำไมเราไม่แข่งกับเขาวะเนี่ย
เป็นช่างภาพด้วย โอ้ โอ้แข่งที่ลงสักรุ่นก็ได้
ไม่ได้เอารถมารถจอดอยู่นู่นเลยรถจอดอยู่วัดลุงเด่นเลยเนี่ย รถรถไม่แรงกลัวกลัวจะไปซื้อแกงให้เขา
ไม่กลัวครับขับขับธรรมดา
ขับได้นะ
ขับขับเล่นๆ
ขับเล่นๆได้นะ
คือร่วมกิจกรรมครับ
ได้ได้
ครับ
คืออยากมาโปรโมทให้เป็นที่เที่ยวในอนาคตเพิ่งมาถ่ายรูปกับคลิปกับลุงเด่นเมื่อครั้งที่แล้วไม่รู้เห็นเปล่า
อ๋อครับผม เดี๋ยวสักแป๊บขอมาถ่ายรูปด้วยครับ
ได้ได้ได้ครับโอเค โอเคครับพอดีเห็นเขากำลังเอารถลงจากนู่นเลยเห็นไหม เนี่ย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  นี่ต้องซื้อไว้สักคันนึงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยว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  มาขี่เล่นได้อะ ซี เอฟ ผมก็มาได้อ่ะเออนะเดี๋ยวกลับไปเอาก่อนที่บ้านลุงเด่น คันนู้นเนี่ยชุดแข่งพร้อมแต่รถไม่มีเนี่ยทำไงอ่ะ ชุดแข่งพร้อมแต่รถไม่มีครับตอนนี้ ทีมทีมงานเวฟครับเวฟดอยครับ แหมเย้ายวนใจหน้าดูเลยแต่ก่อน เวฟดอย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  มาจากพะเยาโอ้ก็ไม่ไกลที่พะเยาเชียงรายน่าจะมาทางแม่คำเนี่ยลองดูนี่ ลุงเล่นขี่กี่พอน้องเล่นโอ้โหโดนแทบจะยกล้อเลย ดูยางให้ดูยางดูโช้คดูโช้ค แต่งนะไม่แต่งนี่ไม่ต้องคุยนะโอ้โหแรงมากเลยแค่กระตุกกระตุกเออนะ ลุงเด่นคันนี้ก็พอลุงเด่น <laughs> มีคนแอบถ่ายรูปด้วย กาวกาว นี่ อ่ะโอเคได้ทุกคน เอาละครับเราเจอทีมงานที่รู้จักแล้วครับนี่
ผมครับ
อันนี้มามา
ทีมงานทีมงานอ่า
มา
สายลงรังพานเอนดูโรครับ
อ๋อนะครับมาจากไหนครับเชียงรายหรือ
มาจากเชียงรายครับผมมาจากเมืองพานครับ
อ๋อนะ อ๋อ เนี่ยเพิ่งจะรู้ว่าเอนดูโรเชียงรายเยอะมากปกติไม่ค่อยรู้ไง
เยอะมากครับ ครับผม
เดี๋ยววันหน้าผมจะติดสอยให้ตามด้วยนะครับ
ได้เลยครับผม
อันนี้อันนี้เขาจัดเป็นเป็นครั้ง
อ่าเป็น เป็นงาน อ่า ทุกๆปีส่วนมากเชียงรายเขาจะจัดเป็นงานเป็นงานครับ
อ๋อ
อันนี้น่าจะ อ่า ช่วยเหลือพวกทีมงานที่เขา
อุ้ย
ช่วยเหลือพวกทีมงานที่เขาไปดับไฟป่าในทางแลด้วยครับผมสมทบทุน
อ๋อ ได้ขอบคุณมากเลย
สมทบทุนครับผมครับ
คือคือถ้าไม่รู้ความหมายว่าไม่รู้จัดอยู่นะเพื่ออะไรก็ก็คือช่วยคือสนับสนุนคือเอาเงินตรงเนี้ย
ครับผมครับแต่ละงานส่วนมากเวลาจัดนี่จะมีวัตถุประสงค์ จะมีจุดประสงค์ในการจัดครับผม
อ๋อครับ ครับแล้วแล้ววันนี้
ก็เดี๋ยว
แล้ววันนี้มากี่คันครับเนี่ย
อ๋อ ทีมงานของผมนี่มีมาประมาณ ห้าหกคันครับเดี๋ยวกำลังกำลังค่อยๆทยอยมาครับ
ห้าคันนะ อ๋อนะ
ครับผม
โอ้นะกลัวจะเข้าร่วมทีมงานด้วยกลัวจะเป็นตัวถ่วง
อ๋อ ไม่ ไม่ ไม่ต้องครับ
<laughs> พี่ก็บอกให้ไปเอารถมาเลย
ครับผมครับ ไปเอารถมาเลยครับ ขี่ได้เลยครับผมครับผมครับ
ถอยถอยได้เลยถอยได้เลย ระวังเนาะ
นี่ นักแข่งมือหนึ่งเชียงรายครับ
อ๋อสวัสดีครับ
นี่
อ๋อนี่
เจนนท์วิลเลียม
เหรอ
ยังก็รู้จักทั้งทีมเลยมั้งเนี่ย
อยู่เจียงลุงกะบ้านกันบ้าน
เออ
อ๋อใช่เอาได้ได้เอาบ้านเดียวกันลุง
กัน
ครับผมครับ
เด่นเออลุงเด่นไปหาสาวเนี่ยไม่ยอมมาด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องเอารถผมออกแล้วนะครับเพราะว่าไปเกะกะเขาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแค่ดูเอารถคันพี่เขาลงนะพี่เขาจะไปลงตรงไหนก็ไม่แน่ใจอันนี้ไปลงรถที่ไหนครับเนี่ยเอารถลงไหนครับเอาลงนี่นะอ่า
ขยับรถเฉย
อ๋อขยับรถนะ
เดี๋ยวให้เขามาจอดนี่
อ๋อได้คันหนึ่งเนาะอ๋อนี่นี่นี่เออนะได้คันหนึ่งนี่ครับมาแล้วโอ้เยอะเว้ยยิ่งจะใส่ยิ่งเยอะใหญ่แล้วอันนี้ชื่อทีมงานทีมงานอะไรครับเนี่ย
อ่า
สายลงรางภายในพาเอนดูโรครับ
ครับผม
นะนะ
แล้วก็มีแชมป์เอนดูโรด้วยครับเนี่ย
นี่แชมป์
ผู้หญิงผู้หญิง
คันแชมป์สีเขียวใช่ไหม
มีผู้หญิงด้วยนะ
ครับแชมป์แชมป์ lady ครับ แชมป์รุ่น lady
ที่จากไหนจากเชียงรายอ่ะ
เชียงรายเนี่ยทีมผมเนี่ยครับ
โอ้โหมีแชมป์ผู้หญิงด้วยนะ
มีแชมป์ lady เลยครับนี่เบสนี่ก่อนนี่ก่อน
อ๋อแล้วก็นี่อะไร
สัมภาษณ์ก่อนแชมป์ lady นี่ก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับแชมป์ไหนนี่
นี่แชมป์เนี่ย
ใช่ใช่ครับ
อย่าให้แค่แข่ง
สนามสี่ประเทศไทยเพิ่งล่าสุดเนี่ย
นี่
จริงเหรอโอ้โห
ครับผม เล็กพี่ขี้หนู
เลยพี่หนู
บีทเมืองพาน
โอ้โหสวัสดี
ลองเลยครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเห็นเห็นผู้หญิงขับรถนี่ผมรู้สึกว่าผมทำไมไม่เอารถมาเนี่ย <laughs> จะได้กวดตูดเขา
กลับกลับไปเอามาด่วนเลยครับทันอยู่ทันอยู่
ขอบคุณครับเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าครั้งหน้าโอ้ผู้หญิงก็แข่งได้เนาะ
ครับผมครับ
สู้ๆครับ
สวัสดีครับโอ้เนาะไม่น่าเชื่อจะมีน้องๆที่เป็นผู้หญิงขับด้วยนะผมก็คิดว่ามีแต่ผู้ชาย
อันนี้ผู้ชายแปลงเพศนะครับ
อ้าวเหรอ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ดูแต่ละคันเป็นไงแจ๋วมากนี่นี่นี่น้องคันผู้หญิงขับคันนี้นะครับโอ้ลุงเด่นนี่สมาคมเลยดูมาโทนะอาจจะจะดูรถรถอุตส่าห์ตามพี่เขามาแล้วดูเอาพี่พี่เอาลงรถเสร็จเดี๋ยวผมจะล่ำลาครับ
อ๋อ
จะกลับไปเอารถพี่จะเขาบอกให้ผมเอารถมาแข่งเลย
ได้ทันอยู่
ออกรอบบ่ายกลับพรุ่งนี้เช้า
ทันทัน
เออได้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 อ้าโอเคเดี๋ยวดูนะครับดูนะก็ผมคุยกับพี่ครับพอดีผมสนใจมากพี่เขาเอาตัว สองร้อยห้าสิบ แอล เนี่ยใส่กระบะมาที่เป็นสี่ประตูนะจริงๆผมคิดว่าอาจจะใส่ประมาณว่าตอนเดียวหรือตอนครึ่งเนี่ยจะใส่ตัว ไอตัว CRF ตัวแรลลี่หรือตัวแบบว่าตัว L ได้ แต่พี่ก็บอกว่า เป็นตัวที่เป็นแรลลี่อ่ะก็ใส่ของเขาได้เงี้ยเนี่ยก็คือเวลาใส่ก็คือใส่เนี่ยแล้วเขาพี่ก็ใช้เชือกผูก พี่ก็บอกว่าเวลาลงก็ลงคนเดียวเลยไม่ต้องไปลงหลายคนเดี๋ยวผมจะดูเทคนิคนะเผื่อว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกสี่ประตูมาบ้างเงี้ยแล้วก็จะจะเอาเอ่อ CRF ผมพ่วงอย่างเงี้ยเวลาไปออกไปแข่งกับเขาเนี่ย
ไอเดนมาก่อนไอเดนมาก่อน
เดนติดสาวไม่ยอมมาเนี่ย
ที่สาวไอไปเอลสาวไหนกันก็
ไปเอลสาวเชียงดาวเนี่ยไปหาน้องนุ่นเมืองคองอ่ะ
แต่นะ อะไร
ทิ้งผมเลยเวลาเจอสาวป๋าเถอะพูดเล่นต้องเล่นพูดเล่นครับพี่พูดเล่นพูดเล่นอู้เล่น <laughs> ขำๆนะอ่านี่นี่ นี่พี่ก็บอกว่าของเขานี่เครื่องเดิมแค่เปลี่ยนแค่โช้คนะครับสตรงสเตอร์นี่คือโม
เปลี่ยนใหม่หมด
ผมมาเปลี่ยนใหม่นะ น่ะน่ะเดี๋ยวดูไว้เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนมาสำหรับการแข่งเลยนะอ่าให้ทุกคนดูก่อนนี่นี่นี่เดี๋ยวดูพี่เขาเอาลงนะแล้วก็งวดหน้านี้จะมีผมอยู่ในหนึ่งหนึ่งในนักแข่งนะครับเพื่อร่วมกิจกรรมแล้วก็สนับสนุนให้กับโครงการดีๆที่ว่าจะต้องมีรายได้เพื่อ ช่วยเหลือกับมูลนิธิอะไรเงี้ยนะเราเราชอบอยู่แล้วครับจริงๆไม่ต้องสมัครก็ช่วยได้นะเพราะทุกวันนี้เป็นคนดีอยู่แล้วนะ เป็นคนดีไม่เท่าไหร่หน้าตาดีต่างหากแถมทิ้งท้าย <laughs> พูดจนแบตจะหมดจะไม่เห็นเขาเอาอันนี้ลงเลยนะครับเดี๋ยวจะล่ำลาบรรยากาศตอนที่เขาเอาลงนี่ครับว่าดูดิว่าจะทำยังไงนะลุงเด่นเขาอยากได้อยู่เดี๋ยวดูเป็นตัวอย่างลุงเด่นโอ้ดีมากเลยอะดูดิ พี่อันนี้สั่งทำเองหรือว่ายังไงเนี่ยตัดเองทำเองหรือว่าไงเนี่ย
ทำเอง
ทำเองนะปาโถลุงเด่นดูลุงเด่นดูพี่ก็ทำเองเป็นตัวล็อกนี่นี่
เอาไว้สำหรับเอาไว้ รถวิ่งไกลๆให้มันแน่นๆหน่อย
แค่แค่ทำล้อแค่นี้เองนะแล้วก็จับนึดจับน็อตตรงนี้นะ
ใช่
อ๋อแล้วก็ตรงนี้เป็นบานพับนี่นะปาโถ เอาดิ แล้วบันไดนี่ผมยังไม่เห็นนะพี่ก็บอกมีบันไดจะดูบันไดพี่จะบอกนี่เป็นบันไดนะ อันนี้คือบันไดด้วยนะ
อันนี้คือไปรื้อจากราวบันไดเก่ามาแล้วมา
อ๋อ
modify เอา
อ๋อ ไม่ไม่แล้วก็หรือจากราวบันไดเก่า บันไดอะไรเนี่ยกำลังงงอยู่ <laughs> แล้วก็เอามาทำเป็นบันไดนี่แหละสิ่งที่เราต้องการดูพอดีเป๊ะเลยอ่ะ พี่
แปลงไว้หลังนี่นะแต่มันไม่ได้ได้
อ่ะ
ครับ
เฮ้ยดีมากคุณลุงเด่นนี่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 สุดยอดอ่ะสุดยอดสุดยอด อ่ะอัน อันนี้อันนี้อันนี้เขามีใครจ้างทำมั้งหรือยังครับพี่ ถ้าถ้าสั่งทำสักอันนี้จะได้ไหมเนี่ย <laughs>
พอได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเบอร์โทรพี่ไว้เดี๋ยวผมเล่นผมอยากได้เพื่อผมเอาออกสี่ประตูมาเดี๋ยวผมจะเอาอย่างเงี้ย มาทำดูดิเจ๋วมากอ่ะ อันนี้พี่เป็นช่างเลยไหม
ก็ใช่อยู่
เอาแล้วเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเจอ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 ช่างทำแล้วเอาละเอาละเป็นการเป็นงานแล้ววันนี้ก็เป็นการเป็นงานแล้ว เผื่ออนาคตพี่เขาไม่มีทีมงานก็เอาผมไปอีกคนหนึ่งเป็นตัวถ่วงได้อยู่ โอ้เนาะ ป๊าดดู นี่นี่รถมาแรงแล้วอะดูคือเนี่ย น้องน้องอันไม่รู้ว่าเป็นน้องคนที่ถือถือร่มหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยหน้าตาดีอย่างเงี้ยไม่กล้าไปถ่ายรูปเผื่อแฟนเขามาดูโอ้ตายตาย มอเตอร์ไซค์มา <laughs> หลบรถหลบรถ ดูครับ เขาบอกไม่ต้องช่วยเลยได้แล้วพี่นะ อ่าดูดูไว้ดูเป็นตัวอย่างไว้ อนาคตนี่เลยรถผมจะออกอย่างนี้มาใส่แบบ CRF ผมบ้าง นี่ดูนะ ยาวๆครับยาวๆ ขอเบอร์พี่ไว้ไว้เฮ้ย เออดีว่ะ ตำรวจไม่ตำรวจคงไม่จับนะเพราะว่ามันมันมันแค่ยื่นมาจากตรงตรงท้ายแค่นั้นเอง ลองดูนี่ ดูแบบไกลๆหน่อย อ๋อ โอ้ แจ๋วอะโอ้นี่นี่โอ้โหแจ๋วมาก อ๋อโธ่ กำลังสิ่งนี่คือสิ่งอ๋อแล้วทุกคันเขาก็ทำอย่างนี้ได้เอาแล้วเนี่ยลุงเด่นเนี่ยมาจากเชียงมาจากอันนี้หมดเลยอะมาจากทางเวียงเชียงรุ้งหมดเลยเนี่ยทีมงานเนี่ย อะไรลุงลังนะลุงลังลุงลังลุงลังอะไรนะ
สายลุงลัง
ใส่ลุงลังนะพี่นะใส่ลุงลังนะ
สายลุงลังพาเจดูโร่
โอ้นี่เขาก็อันนี้มามาอย่างนี้แต่ว่าก็ผูกมานี่ไม่ได้มีรั้วล้อมข้างหลังแต่พี่คนนั้นมีรั้วล้อมข้างหลังนะแจ๋วมากคนเดียวด้วยนะ นี่ ใส่ลุงลังเรนดูโร่ เอาเลยลุงเด่นมีพวกแล้วเว้ย อย่างน้อยเราก็เป็นตัวถ่วงให้เขาได้แหละ
สบายมาก
สบายมากนะ
ไม่ห่วงหรอก
เออนะนะอ่าโอเคโอเค นี่สุดยอดสุดยอด
บอกบอกลุงเด่นผมนี่ เอฟ ซี ลุงเด่นเลยนะ
อ่านั่นแหละ ลุงเด่นกินแต่ลาบแต่วันนี้ไปหาสาวไม่เข้าใจกันชวนมาไม่ยอมมาเนี่ย <laughs> ใส่ไฟพูดเล่นนะครับลุงเด่นไปถ่ายคลิป อ่ะโอเคโอเคนะแบตจะหมดครับก็เดี๋ยวขอเบอร์พี่ไว้เผื่อจะได้ใช้เป็นการเป็นงานอันนี้รู้สึกอันนี้ดีมากเลยไม่ต้องกลัวหล่นด้วยนะเดี๋ยวรอชมนะครับ นี่เก็บง่ายด้วยนี่โอ้โหแจ๋วมากอ่ะ ดี ไอ วาย ก็เดี๋ยวผมจะล่ำลาพี่กันไปก่อนที่ให้ตามผมมาขอบคุณมากเลยครับ คุยกันตั้งนานเพิ่งจะรู้ว่าเป็นคุณหมอ หมอโอ๋เนี่ย
เป็นหมอวัว
เออ
ผสมเทียมรักษา
นะไว้ไว้ไว้งวดหน้าผมมีโอกาสเดี๋ยวมาร่วมทีกับพี่นะ
ครับผม
โอ้รถเยอะมากครับเดี๋ยวผมจะออกนะครับเดี๋ยวผมออกไม่ได้ครับตอนนี้คือรถไม่มีที่ว่างนะครับนะก็คงไม่ได้ดูเขาแข่งหรอกนะเดี๋ยวไว้มาแข่งเองแล้วจะจัดให้ทุกคนได้ชมอันนี้แฟนคลับผมนะ แชมป์แชมป์ขอเอาแชมป์มาฝากด้วยนะ
ฮะแชมป์แชมป์ไปสมัครอยู่ครับ
เอาไม่ใช่แชมป์ไปสมัครบอกเอาแชมป์มาฝากด้วยนะ
อ๋อครับผมครับ
นี่นี่ดูนี่โอ้ยแจ๋วแจ๋วเฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปหน่อยนะ
รถเพิ่งทำครับผม
อ่า ขอบคุณครับ